บอกได้เลย Regent Home Car ไม่ได้ขายถูกที่สุดในตลาด เพราะเราเน้นคุณภาพจริง
อืม
ๆ คุณภาพที่เรา deliver ให้ลูกค้า
ค่ะ
มันมากกว่าตลาดเยอะ ผมเชื่อว่าซูเปอร์แมนไม่มีจริง ในยุคปัจจุบันต้องเป็นซูเปอร์ทีม
ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยจาก Regent Home Car นะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยพาชมนะคะ รถไซส์ เอ็กซ์ แอล ของเรานี่เองนะคะ นั่นเป็นรถแบรนด์หลักๆนะคะ จะมีทั้ง Toyota นะคะ Camry นะคะ Honda Accord แล้วก็ Nissan Teana นั่นเองค่ะ คันแรกนะคะที่ปุ้ยจะพาชมนะคะ ก็จะเป็น Toyota Camry นะคะ คันนี้นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ สองพัน ซีซี นะคะ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว G นะคะ เป็นตัวที่ว่า Minor Change แล้วนะคะอ่ะลักษณะของด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเปลี่ยนทั้งกระจังด้านหน้า แล้วก็พวกกันชนด้านหน้านะคะ แต่ว่าจุดดีของคันนี้ค่ะ เราก็จะมีในส่วนของเอ่อตัวชุดแต่งนะคะสเกิร์ตให้รอบคันแล้วนะคะ ซึ่งเฉพาะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเนี่ยมูลค่าก็เกือบ สองหมื่น บาทแล้วค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของกล้องบันทึกนะคะ ข้างด้านในนะคะ ก็กล้องบันทึกด้านหน้านะคะ รถยนต์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ คุ้มหลายต่อเลยทีเดียวค่ะคุณลูกค้าอ่ะตอนนี้นะคะอ่าคันต่อไปนะคะคันต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของนิสสันนะคะ Teana นะคะนิสสัน Teana คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเป็นรุ่นนะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ เอ็กซ์ แอล นะคะหรือว่าที่หลายๆท่านเรียกเรียกว่านะคะรุ่น แอล สามสิบสาม นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็ราคานะคะอยู่ที่ หกแสนนะคะสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ในขณะที่ Camry นะคะเทาเข้มนะคะคันนี้นะคะก็คือราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะยอดผ่อนนะคะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ใกล้เคียงกันมากนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้านะคะ ถัดไปนะคะคันนี้นะคะก็เป็น Honda นะคะ Accord นะคะคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะตัว อี แอล นะคะรุ่น Top Navigator เลยค่ะคุณลูกค้านะคะและตัวคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะตัวใหม่แล้วนะคะเป็น Earth Dream นะคะ วี เทค นะคะตัวนี้นะคะจะประหยัดในส่วนของน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะคันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ตอนนี้นะคะเดี๋ยวปุ้ยนะคะจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมในส่วนของด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารถคันนี้จะเหมาะกับผู้บริหารนะคะ อ่าเขาเขาเรียกว่าแบ่งแยกในส่วนของ segment ยังไงนะคะ เรามาชมกันเลย Honda Accord เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความหรูหราอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะลักษณะของกระจังนะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมที่เราเราเห็นแบบในหลาย ๆ ทุกแบบทุกแบรนด์ทุกๆยี่ห้อเช่นเดียวกันนะคะแต่ที่ปุ้ยสังเกตนะคะ เห็นตัวนี้ลูกค้าจะได้แบบไฟนะคะ มันจะมีไฟ daylight นะคะ แล้วก็เป็นไฟโฉมด้านหน้าโคมไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตรงนี้จะเป็นโคมไฟนะคะแบบ แอล อี ดี นะคะ ที่แบบเรียงตัวกันอย่างสวยงามเลยนะคะ เป็นตัวโฉมใหม่ Minor Change แล้วนะคะ ในส่วนของ Nissan Teana นะคะ Nissan Teana นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปรับโฉมใหม่แล้วเช่นกันนะคะ ก็ ทรงโฉมนะคะ หรือว่าการดีไซน์นะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะชอบมากเลยนะคะ ก็เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครมันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันเทียน่าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ความนุ่มนะคะของเครื่องนะคะ ก็นิสสันเทียน่าเนี่ยได้ชื่ออันดับหนึ่งเลยนะคะ ในบรรดาสาม สามยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะคะตัวนี้นะคะโอเค มาในส่วนของคันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะ ความอึดนะคะ ความอึดของเขานี่ต้องยกให้เจ้าเจ้า Camry คันนี้เลยนะคะ Camry เนี่ยจะครองแชมป์นะคะ ในส่วนของเอ่อความอึดนะคะ ความคงทนนะคะ ถึงแม้จะมีออปชันข้างในนะคะ ไม่ค่อยแบบออปชันเยอะเหมือนเป็นพวกเอ่อ Accord หรือว่า Teana แต่คันนี้นะคะก็อึดทนแล้วก็การใช้งานการดูแลเนี่ยค่อนข้างง่ายมากเลยค่ะลูกค้า โอเคนะคะ เรามาเริ่มต้นที่คันนี้กันก่อนเลยนะคะอ่ะรอบๆคันนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ยางนะคะ เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ เป็นยางปี ยี่สิบ โอ้โหนะคะ ลูกค้าค่ะ ได้ยางใหม่นะคะ ทั้งชุดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางนะคะ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของรถคันนี้นะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบหก นิ้วนั่นเองนะคะ ลูกค้านะคะอ่าทีนี้มาในส่วนของกระจกกระจกนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับนะคะ และพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ติดฟิล์มให้แล้วนะคะ รอบคันนะคะ พร้อมกับในส่วนของประดับยนต์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก weather guard นะคะ หรือบางบางบางรายอาจจะเรียกว่าเป็นแผงบังแดดนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญค่ะนี่เครื่องมือการันตีนะคะ คุณภาพของรถนะคะ รถคันนี้นะคะ ผ่านการตรวจสภาพแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าได้รถดีๆ รถที่พร้อมใช้ แล้วก็มีการตรวจโครงสร้างหลักๆของรถนะคะ สภาพเรียบร้อยเลยนะคะ เหมือนเป็นตัวช่วยนะคะ อย่างหนึ่งในการที่ลูกค้าจะคัดสรรนะคะ เลือกรถยนต์ดีๆสักคันนะคะ มือสองต้องยกให้ Regent Home Car เลยค่ะ โอเค ในส่วนของที่ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนของสเกิร์ตนะคะ ด้านหลังด้วยในสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ คันนี้เนาะค่ะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ ดี โฟร์ เอส นะคะ ดี โฟร์ เอส เนี่ยก็จะทำให้การเดินเดินเครื่องนะคะ ของเครื่องยนต์ตรงนี้ได้เรียบขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ มี park sensor นะคะ ในส่วนของด้านหลังให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค ถัดมาที่คันต่อไปนะคะ รอบนอกของรถนิสสันเทียน่าคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคานะคะ ปุ้ยแจ้งไปแล้วนะคะ ตัวตอนต้นคลิปนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็วิ่งน้อยนะคะ วิ่งไม่เยอะนะคะ วิ่งประมาณประมาณ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ข้อดีของนิสสันคันนี้นะคะ อย่างที่ปุ้ยบอกไปเป็นรถที่เป็นแบรนด์นะคะ ที่ได้รับความนิยมในที่ตลาดค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ราคานะคะ ก็จะถูกกว่าพวก Camry หรือว่า Accord นะคะ ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะคะ ครบที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นเกียร์นะคะ Xtronic นะคะ ซี วี ที นะคะ อันนี้ก็บอกอยู่แล้วนะคะ ก็คือว่าเป็นเกียร์ที่คันขับขี่นะคะ ค่อนข้างนุ่มนวลนะคะ อันเนี้ยเจ้าเนี้ยต้องยอมรับเขาจริงๆนะคะนิสสัน Teana เขาเจ๋งมากเลยจริงๆนะคะเอาละค่ะ ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะคะสเกิร์ตรอบคันคันนี้นะคะ ลูกค้าเรายังไม่ได้มีมาให้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้นะคะ เราก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อแม็กคันนี้นะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ โอ้โห ลูกค้าได้ยางใหม่อีกแล้วนะคะ ลูกค้าอุ้ยยางปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบ ปีนี้ ยี่สิบเอ็ด โอ้โห ใช้ได้อีกตั้งหลายปีเลยค่ะลูกค้า เอาละค่ะ เรามาดูส่วนของ Honda Accord คันนี้กันบ้างนะคะ Honda Accord คันนี้นะคะก็อ่าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ เป็นรุ่นนะคะ สองจุดสี่ อี แอล นะคะ Navigator ครบเลยค่ะคุณลูกค้านะคะอ่าคันนี้นะคะลูกค้าจะได้เครื่องยนต์นะคะ ตัวใหม่ที่บอกไปเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream นะคะ ก็มีการในของการแบบประหยัดพลังงานที่มากขึ้นนะคะ ประสิทธิภาพของการเดินเครื่องก็จะแรงนะคะ แรงแรงกว่าเดิมอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะตอนนี้มาชมในส่วนของยางนะคะอุเป็นยางมิชลินค่ะคุณลูกค้า ยางมิชลินนะคะ ยางมิชลินนะคะ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ยางนะคะ ก็จะอยู่ที่เอ่อวิขอดูก่อนนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองสามห้าทับสี่ห้านะคะ ตัว อาร์ สิบแปด นะคะ ลูกค้าจะได้นะคะแม็กนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วนะคะคันนี้เนาะแม็กสิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนนะคะ ยางอันนี้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าขาถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ที่ยางใหม่กว่านี้นะคะ เราก็สามารถนะคะจัดให้ได้นะคะ เอาโปรโมชั่นนะคะที่ส่วนลดนะคะ มาใช้ได้นะคะ บอกน้องเซลล์ที่หน้างานได้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ดูในส่วนของด้านในในแต่ละคันกันนะคะ เรามาเริ่มที่ Honda Accord คันนี้ก่อนดีกว่าค่ะ โอ้โห มาถึงภายในของ Accord นะคะ รู้สึกถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มันแบบว้าวมากนะคะ ว้าวที่หมายถึงว่า โอ้โห แบบมันดูหรูหรานะคะ แล้วแบบดูแบบคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ซึ่งปุ้ยชอบมากเลยนะคะ ข้างในของ Accord นะคะ เขายังคงเป็นแบรนด์นะคะ เป็นเก๋งซีดานนะคะ แบบขนาดไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ที่ปุ้ยแจ้งไปนะคะ อันดับหนึ่งในด้านของดีไซน์แล้วก็ความสวยอันนี้หรูที่สุดละนะคะ ลักษณะของกุญแจเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้สามารถได้วอร์มเครื่องนะคะ แล้วก็เปิดแอร์รอได้นะคะ เหมือนพวก Honda Civic นะคะ เอฟ ซี เลยนะคะ คันนี้เนาะ อ่ะโอเค ภายในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบปุ่มสตาร์ทมือนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ มีเอ่อระบบโทรศัพท์นะคะบลูทูธนะคะ สามารถรับสายวางสายได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Apple CarPlay ให้ด้วยค่ะ คันนี้เนาะ มี Cruise Control ให้ด้วย Paddle Shift ด้วยนะคะ ลูกค้า Paddle Shift มันใช้งานยังไง มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคล้ายๆแบบเกียร์ Tiptronic นะคะ โดยที่ว่าลูกค้านะคะก็สามารถนะคะเพิ่มลดนะคะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ จากตรงตรงนี้พวงมาลัยตรงนี้ได้เลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบบวกลบนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะโอเค ตอนนี้นะคะเราก็มาลองสตาร์ทนะคะ สตาร์ท สตาร์ทเครื่องยนต์ดูก่อนเนาะ อ่าโอเค คันนี้นะคะก็มีถุงลมนิรภัยนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สอง น่าจะแปด แปดใบนะคะ ลูกค้า มีถุงลมนิรภัยนะคะ ถึง แปด ใบด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้ ความปลอดภัยค่อนข้างสูงเลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็ลูกค้านะคะ จะได้เบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตรงนี้เนาะ ในส่วนของอ่ะเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ลูกค้า อ่ะมี Navigator ก่อน ดูที่ Navigator ก่อน มี Navigator นำทางนะคะ อ่า อันนี้ซูมให้ดูเห็นชัดๆเลยนะคะ ส่วนเครื่องเสียงนะคะ อ่าก็จะมีในส่วนของระบบนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ มีรองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ iPod นะคะ นี่บลูทูธอย่างที่แจ้งไปนะคะ แล้วก็นี่เป็นแอร์นะคะ แอร์เนี่ยค่ะ ก็จะมีเอ่อในส่วนของแอร์นะคะ ปรับสามารถปรับได้นะคะ อุณหภูมิได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อม่านนะคะ เป็นม่านหลังไฟฟ้าอ่ะนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะกดปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องเชี่ยวซูมไปให้ดูนะคะ เป็นระบบม่านหลังไฟฟ้านะคะ ลูกค้านะคะ และในส่วนตรงด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเป็นม่านเกี่ยวนะคะ ด้านข้างจะเป็นม่านเกี่ยวนะ อ่ะโอเค แล้วก็มีตรงนี้นะคะ มีในส่วนของที่ในรุ่น อี แอล นะคะ สองจุดสี่ อี แอล ต้องมีแน่นอนนะคะ อันนั้นคือเป็น Honda Lane Watch นะคะ หรือว่ากล้องข้างนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้เป็น Honda Lane Watch นะคะ หรือว่ากล้องข้างนั่นเองนะคะ นี่มีให้ด้วยนะคะ โอเค ค่ะ ต่อไปแล้วก็ไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนเนาะ อ่ะ โอเค <laughs> อ่ะ โอเคมาค่ะ ทีนี้มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ ปุ้ยชอบมากเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า โอ อาร์ หรูหรานะคะ ต้องยกให้เจ้า Honda Accord ได้เลยค่ะ ลูกค้า โห แบบกว้างมากนะคะ แล้วก็มีในส่วนของแอร์หลังด้วยนะคะ ซึ่งหลายๆคนบอกว่ารถที่ไม่มีแอร์หลังเนี่ยร้อนนะคะ แต่อันนี้ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพราะมีแอร์หลังนะคะ ที่รองแขนมีไหม มีที่รองแขนด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีที่นี่ที่รองแก้วน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ยังมีช่องลับๆนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถนะคะ หยิบของนะจากด้านหลังรถได้เลย ชอบมากเลยนะคะคุณลูกค้า โอเคนะคะ ถามว่านั่งสบายไหม มีหลายๆคนถามว่าปุ้ยนั่งสบายไหม บอกได้เลยค่ะว่านั่งสบาย สบายมากนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยค่ะ นุ่มมากนะคะ ลูกค้าไม่ได้มีแข็งอะไรเลย ก็คือทำจากวัสดุที่ดีนะคะ ของศูนย์ Honda อยู่แล้วนะคะ เบาะนิ่มค่ะ เป็นเบาะหนังที่นิ่มมาก นั่งไปแล้วมันยังไม่อยากลุกเลยค่ะลูกค้า เอาละค่ะ โอเค เราไปที่คันต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ ก็จะอยู่กับปุ้ยนะคะ แล้วก็ นิสสัน TEANA คันนี้นะคะ โอ้โห ข้างในนะคะของ อ่านิสสันเทียน่านะคะ ปุ้ยจะมองถึงว่าเมื่อเปรียบเทียบในส่วนของความกว้างเนี่ย ต้องยกให้ Honda Accord นะคะ คันนี้อาจจะแคบกว่า Honda Accord นิดนึงนะคะ แต่ออปชันของเขาก็ค่อนข้างจัดเต็มเหมือนกันนะคะ คันนี้จะมีถุงลมนิรภัยถึง หก ใบเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้านะคะอ่าก็จะเป็นระบบนะคะ Push Start นะคะ กดปุ่ม Start เช่นเดียวกัน เดี๋ยวขออนุญาต Start รถก่อนนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าก็จะได้กล้องนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็เบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูกล้องก่อน อันนี้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ ลูกค้าเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ ตัวนี้นะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ วิทยุบท เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แผ่น ซี ดี นะคะ อันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานปัจจุบันอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า มีอะไรอีกอะลูกเล่น ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะคะ บางท่านหาไม่เจอนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว power นะคะ power outlet ตัว charger อะค่ะ ที่สำหรับต่อพ่วงกับชาร์จแบตชาร์จอะไรได้นะคะ มีที่รองแก้วเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่โดดเด่นนะคะของเทียน่านะคะ ที่ปุ้ยชอบมากนะคะ มันเป็นเบาะสุญญากาศนะคะ แล้วก็นั่งนุ่มสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันที่ค่อนข้างครบนะคะ แต่ว่าถุงลมนิรภัยนี้มีแค่ หก ใบนะคะ หก ใบนี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะคะ ลูกค้า แต่เราอาจจะไม่ได้ต้องใช้หรอกนะคะ แล้วความเบาะของเขาเนี่ยที่ปุ้ยชอบเพราะว่ามันนั่งนุ่มสบายเนี่ยค่ะ ทุกท่านเห็นไหมคะ คือมันตอบโจทย์มากเลยเป็นเบาะไฟฟ้าที่แบบตัวเองเป็นคนที่รักเทียน่าอยู่แล้วชอบเทียน่าแล้วก็รีวิวเทียน่าบ่อยมากนะคะ ก็เลยอาจจะต้องค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เผื่อใจมาคันนี้นิดนึงอะค่ะ เพราะว่ามันดูแบบไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ชอบชื่นชอบเก๋งซีดานนะคะปุ้ยว่าเทียน่ามันอยู่ระดับแบบว่าซีดานระดับกลางๆอะค่ะ มันดูแบบไม่เทอะทะไม่ใหญ่นะคะ ก็เชียร์คันนี้นะ และอย่างที่บอกอะมันขับนุ่มมันสบายมากเลยนะคะคันนี้เนาะโอเค ถามว่าม่านหลังไฟฟ้ามีไหมมีเหมือน Accord หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็มีเหมือน Accord นะ มีเหมือน Accord นะคะ ด้านหลังก็มีเช่นเดียวกันนะ
บี เอส เอ็ม
มี บี เอส เอ็ม นะคะ ที่เป็นระบบนะคะ เวลาแบบว่ารถแบบเปลี่ยนเลนหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเตือนให้นะคะ เขาเรียกระบบอะไรนะ เตือนจุดบอดนะคะ เตือนจุดบอดนะ ระหว่างที่ลูกค้าขับขี่นะคะ ตรงนั้นก็เป็นระบบที่ save ความปลอดภัยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ และมีระบบกันไถลให้ลูกค้าด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ ลูกค้า มีระบบบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฟังก์ชันครบเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ โอเค ต่อไปเราก็ดูในส่วนของด้านหลังเนาะ ด้านหลังกันเลยดีกว่า ดูก่อนว่าด้านหลังเนี่ยมันจะแคบหรือเปล่า นั่งสบายไหม ไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่า ไปค่ะ โอ้โห มาในส่วนของด้านหลัง Teana กันเลยดีกว่านะคะ ลองนั่งแล้วก็รู้สึกชอบนะ ชอบนะคะ ใจแบบค่อนข้างโอนเอียงมาทางนี้เลยนะคะลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มาดูแบบเก๋งซีดานนะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะไซส์ใหญ่ของเราเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะลูกค้าจะชื่นชอบนะคะคันนี้มากเลยเพราะว่ามันนั่งสบายนะคะ มันดูไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ คือแบบถนัดมือนะคะ ถนัดมือแล้วก็มันไม่ได้กว้างกว้างจนเกินไปนะคะ ถ้าชอบกว้างๆต้องเน้นหนักไปคัน Accord แต่ถ้าเกิดว่าขนาดพอดีพอดีนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ คันนี้เลยค่ะ เจ๋งแล้วก็ดูแล้วมันแบบเหมาะสมอะค่ะมันเหมาะสมมันมันไม่กว้างจนเกินไป แล้วก็สามารถขับขี่ได้คล่องตัวแล้วก็มันนุ่มอะค่ะ ทุกคนจะพูดเสียงเดียวกันกันเลยว่า Teana เนี่ยนุ่มที่สุดถูกที่สุดนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกเถอะค่ะคุ้มมากเลยค่ะเนี่ยอ่ะโอเค เราไปที่คันต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะโอเค ตอนนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ ก็มาอยู่กับปุ้ยนะคะ ในส่วนของตัว Camry ขอเลื่อนเบาะนิดนึงนะคะอ่ะโอเคนะคะ Camry เนี่ยเป็นอะไรที่แบบอึดทนนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะคะ การดูแลก็ค่อนข้างง่ายมาก ๆเลยนะคะ คันนี้ที่ลูกค้าหลาย ๆ คนชอบมากก็คือความคงทนนะคะ ในแบรนด์หลักเนี่ยโตโยต้าเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์หลักนะคะ ค่าทางการตลาดค่อนข้างสูง ราคาของเขาเนี่ยไม่ค่อยตกเลยค่ะ จะกี่รุ่นกี่รุ่นของเขาก็ยังคงแชมป์นะคะความเป็นอมตะในเรื่องของราคานะคะ ราคาจะค่อนข้างแบบเขาเรียกนะเป็นมาตรฐานนะคะ แต่ว่าสภาพข้างในออปชันก็อาจจะไม่ค่อยครบนะคะ เหมือนกับพวก Accord นะคะ แล้วก็พวก Teana แต่ถามว่าหน้าจอแบบเนี้ยราคาประมาณเนี้ยหกแสนคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ถามว่าเราสามารถซื้อ Teana ในที่ออปชันครบๆ มีทั้งจอ มีทั้งอะไรได้หมดเลยนะคะ แต่ Toyota ไม่มี แต่ความเด่นของเขาอย่างที่บอกอ่ะมันทนนะคะ แข็งแรงแล้วก็อึดมากๆ แต่อยากได้จอนะคะ Android อะไรเราก็สามารถทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ลองสตาร์ทเสียงก่อนดีกว่าเนาะโหเสียง โอเคนะคะ ความนุ่มของเสียงนะคะ การเก็บเสียงนะคะ ปุ้ยมองว่าของ Teana กับอของ Accord มันเงียบกว่าแต่ถามว่า Toyota ของเขาเสียงอาจจะเก็บเสียงได้ได้น้อยกว่า แต่ความอึดทนอะไรเงี้ยมีมากที่สุดนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือความอึดนะคะ ความทน และที่ปุ้ยชอบมากคือตัวนี้นี่ มันมีตัว charger นะคะ ตัวนี้ Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ ชอบมากเลยเนี่ย เราสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เลยเนี่ย ชอบนะคะ การใช้งานก็ง่ายมากนะคะ กดปุ่มตรงนี้ค่ะเดี๋ยวกดปุ่มให้ดู มันก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้เนาะ แล้วก็วางโทรศัพท์ลงไป นะค่ะตรงนี้มันก็นี่ค่ะ ตอนนี้ชาร์จแล้ว สามสิบเจ็ด องศานะคะ ตรงนี้อ่ะโอเค
สามสิบองศาบ้า
ไม่ใช่ สามสิบเจ็ด องศา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รถหลายคันค่ะเมาเมาค่ะ เริ่มเริ่มเมาอ่ะโอเค ตอนนี้ก็ปิดแล้ว ปิดแล้วแล้วก็จะมีระบบในส่วนของม่านหลังนะคะ ม่านหลังไฟฟ้าให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ซีดีนะคะ แล้วก็มีอ่ะมาดูในส่วนของอ่ะมีที่ปรับอุณหภูมิด้วยนะคะ แยกซ้ายขวาให้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ หลายคนอาจจะน้อยใจนะคะ ในเรื่องของออปชันน้อยนะคะ แต่มันก็ไม่มีปัญหานะอย่างที่บอกปุ้ยบอกอะค่ะ มันก็สามารถเพิ่มออปชันให้ได้ แต่ที่จุดเด่นของเขาก็คือความอึดนะคะ ทนแข็งแรงแล้วก็การใช้งานก็ง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคือแบบเป็นแบรนด์หลักแล้วก็ราคาเนี่ยราคาแข็งค่อนข้างแข็งกว่าแบรนด์อื่น แล้วก็ไม่ตกยุคแน่นอนค่ะคันนี้อ่ะโอเค ในส่วนของออปชันนะคะ ภายในนะคะ ปุ้ยมองว่ามันก็คล้ายๆกันนะคะ ลูกค้า มันก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีระบบการถลายนะคะ แล้วก็มีระบบ บี เอส เอ็ม นะคะ อย่างที่บอกอะค่ะบอกจุดนะคะ เป็นจุดบอดนะคะ จุดบอดของที่ว่าแบบระบบเตือนจุดบอดเวลาเราแบบเราเปลี่ยนเลนหรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบมันจะมีตัวเตือนอันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำหรับลูกค้าที่ใช้ Camry ไม่ต้องน้อยใจนะคะ คือลูกค้าจะอาจจะไม่ได้จอ อาจจะไม่ได้จอนะคะ ตัวนี้จอมันจะมีรุ่นของ Extimo เนาะนะคะอ่ะ
แต่แต่มีแต่มีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังให้มี
ใช่ค่ะ
warm up
แต่เราก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้านะคะกล้องถ้าอยากติดนะคะ เป็นกล้องบันทึกหรือว่าอะไรเงี้ยก็ทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้านะคะอ่ะโอเคไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่าไปค่ะ ด้านหลังอ่ะมาถึงในส่วนของด้านหลังก็มีแอร์หลังให้นะคะ ไม่น้อยหน้านะคะ Accord นะคะ แล้วก็ Teana นะคะ มีแอร์หลังให้ลูกค้าด้วยนะคะน่าถามว่านั่งสบายไหมก็นั่งสบายนะคะ รู้สึกว่าเบาะมันค่อนข้างโอเคนะ ลูกค้าเบาะแบบคือแบบมันอยู่ทรงอะค่ะอยู่ทรงนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เก็บทรงไม่อยู่นะ เก็บทรงอยู่นะคะเบาะเบาะเก็บทรงอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อมีที่วางแก้วด้วย แล้วก็มีลูกเล่นตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ เนี่ยมีเหมือนเป็นพวก Accord เลยอะมันจะมีสามารถช่องลับนะคะ ที่สามารถเอามือนะคะลงไปหยิบของด้านหลังได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ ชอบนะ ชอบแล้วก็ไม่รู้สึกร้อนด้วยถามว่าความกว้างด้านหลังนั่งสบายเมื่อเทียบกับ Accord กับ Teana นะคะ อันนี้อาจจะปุ้ยมองว่ามันอาจจะแบบน้อยกว่า Accord นิดนึงเนาะน้อยกว่า Accord นิดนึงแต่มันกว้างกว่า Teana นะคะ ก็เป็นเก๋งซีดานที่ทุกคนเลือก คนที่เลือก Camana ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเป็นเสียงเดียวเอ๊ะคนที่เลือก Camry นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า มันอึด มันทนดูแลง่ายนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวปุ้ยจะไปสรุปในส่วนของด้านหน้านะคะ สรุปรวมทั้ง สาม คันเลยดีกว่าว่าวันนี้เรามีรีวิวแบรนด์อะไรให้ดูไปบ้าง แล้วแต่ละแต่ละแบรนด์เนี่ยมันมีข้อดีข้อเด่นอะไรยังไงนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ค่ะวันนี้นะคะปุ้ยก็จะมาสรุปนะคะในส่วนของ สาม แบรนด์หลักๆ เลยนะคะ ว่ามันมีข้อดีและก็จุดเด่นดียังไงบ้างนะคะเรามาเริ่มต้นที่ Accord คันนี้นะคะ ขอทวนราคาอีกครั้งนะคะ นี่เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สองจุดสี่ อี แอล นะคะ มี Navigator นะคะ จุดเด่นของเจ้า Accord คันนี้นะคะ คือดีไซน์นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันนะคะ ค่อนข้างครบนะคะ แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าราคานะคะ ในท้องตลาดราคาก็อาจจะขยับขึ้นมา สูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าลูกค้าได้รถที่คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็การดีไซน์ที่สวยที่สุด เพราะว่าเขาขึ้นชื่อการดีไซน์เนี่ยต้องยกให้เจ้า Accord คันนี้เลยนะคะ ถัดไปนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ เก๋งซีดานนะคะ ที่แบบว่าอยาก save เงินในกระเป๋านิดนึงนะคะ นี่น้องรักคันนี้เลยนะคะ Nissan Teana ค่ะ อันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่ารุ่น แอล สามสิบสาม นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ราคานะคะ เราขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จุดเด่นของเขาเนี่ยนะคะ ก็ฟังก์ชันข้างในค่อนข้างครบนะคะ แต่ว่าราคาก็จะถูกกว่า Camry นะคะ แล้วก็ถูกกว่า Accord นั่นเองค่ะ แล้วก็จุดเด่นอีกครั้งนะคะ ก็คือว่าช่วงล่างนุ่มมากนะคะ นุ่มนะคะ ฝ่าแบรนด์ยี่ห้ออื่นนะคะ ในราคาที่คุณประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ Nissan Teana คันนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าเจ๋งมากนะคะ ยกให้เขาเลยนะคะ โอเค ไปที่คันถัดไปค่ะ คันถัดไปนะคะ ก็จะเป็น Toyota Camry นะคะ Toyota Camry คันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ยังครองแชมป์นะคะ ของความอึดมากๆเลยนะคะ ต้องยกให้เขาเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะไม่ เอ่อ เขาเรียกนะ รู้สึกว่ามันมีความทันสมัยนะคะ มากกว่ารุ่นเก่าก่อนหน้านี้นะคะ ทรงโฉมนะคะ ปรับได้ดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ใช้ไรทันสมัยมากขึ้นนะคะ คันนี้เนาะ จุดเด่นของคันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของราคานะคะ แต่ออปชันของเขาเนี่ยก็อาจจะไม่มากเหมือนพวก Nissan Teana นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Honda Accord ความอึดความคงทนนะคะ ต้องยกให้น้อง Camry เลยค่ะคันนี้นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ค่ะ
เฮ้ยตรงย้อนแสงเออก็ไปเต้ย
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยก็เชื่อว่านะคะ ที่รถที่ปุ้ยรีวิวไปนะคะ ในสาม สามคันคันนี้นะคะ ทั้งแบรนด์ทั้งสาม สามแบรนด์หลักทั้ง สาม คันนี้นะคะ เชื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณลูกค้าในการตัดสินใจเลือกซื้อรถนะคะ ก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ RegentHome Car นะคะ มีโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยถูกนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ ส่วนลดนะคะ สูงสุดนะคะ ถึง สองหมื่น เลยทีเดียวค่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยขออนุญาตนะคะ ลาทุกค้าทุกท่านไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการรีวิวและติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ